สาธุเด้ออันว่ากายานี้ให้มีแต่ความสุขสัพพทุกข์แนวใดให้หลีกหนีไกลเว้น เข็นขวงขันโพยภัยพญาทางยามากลางกวมไว้ให้ไกลข้างห่างคิงลิงนั้นเด้อเจ้าผู้ลิงเบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำโคงใหญ่ทาลาให้กายาสุ่มเย็นขอเข็นให้จอยพาสัตว์ลอย
ธรรมเทศนายวิสารตญาณสัมปันโนนิสังสยังโก ภะคะวาจตุปฏิสัมภิทายาณสัมปันโนปเปตกตาอาตปฏิสัมภิทายา โนปเปตกตาธรรมปฏิสัมภิทายาณสัมปันโนปเปตกตานิโรธิปฏิสัมภิ นะสัมปันโนปเปตกตาปฏิ จวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนัน สรณังอัญญาสังโฆเตสรณังมลังเอ จวะเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินติเวตังอิตวา สาเกตุวายังรัตนังปเนทางนโนสมังอาทิตตาตเตนะปัตตังตุมังคลังตุปปาตังตุโหติตัมมังวาจาตัมมังวทากินังวทากินังมโนกัมมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกตวาลลั เทวตากิเตสัพเพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต มังคลัง
อยู่ไปนานๆลูกหลานเจริญรุ่งเรืองนะ
กำนันช่วยดูแลที่นี่ครับผม
โอ้สาธุกำนัน
โยมหน่อย แม่นายกแม่สส
นี่ก็จะได้เจริญวัฒนาสถาพรยิ่งขึ้น โดยการนำของพระเดชคุณที่คุณพระธรรมวชิรา จารย์นะตอนนี้เจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีก็ได้เมตตาโปรดโปรยบารมีให้กับบรรดา
สถานที่แห่งนี้เป็น
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
แห่งใหม่นะ
ยะถาวาริว
โยโกภวะอภิวาทนาสีเตสเนจังโวทาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุ
อุบาสิกาดร.ภัสกุลโสพลอนันต์กิจ แล้วท่านก็เฝ้าดูแลรักษา ปลูกป่ากลางทุ่งนาเพียงลำพังรูปเดียว ด้วยมีเสียงสั่งท่านว่า เขาไม่ให้ทำอะไรให้ปลูกต้นไม้รอผู้มีล้านบาท และ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์ทรงพระราชทานนามที่นี่ เป็นมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2565 เพราะฉะนั้นที่นี่ จึงถือว่าเป็นมหาวิทยาลัย สำหรับสามเณรในระดับนานาชาติ เนื่องจากจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนคัมภีร์บาลีโบราณ และเรียนสอนด้วย ภาษาอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรแรก และอาจสวดสาธยายท่องบนคัมภีร์มูลกัจจาย 673 สูตร ซึ่งเป็นคัมภีร์บาลีโบราณไม่มีเรียนอย่างเป็นทางการในประเทศไทย คัมภีร์บาลีโบราณ
ครับรับด้วยกันแบนสองมือเลยสี่มือเลยสี่มือด้วยกันสี่มือด้วยกันสี่มือด้วยกัน เอาละเอาของแม่มวยของแม่มวยนะของแม่มวยใน100นะสาธุ เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกนะขอ50 องค์ด่วนจี ด่วนจีด่วนจีขอ50 องค์ ฮะ เนื้อมันโอ้ไม่รู้จะอันไหนเนื้ออันไหนคือเนื้อมัน เอาขอเขาสักองค์หนึ่งขอองค์หนึ่งขอเขาองค์หนึ่ง
เนื้อมันต้องร้อยอาตมาขัดแล้วมั้งท่าทาง อาตมาเลือกไม่เป็น
ตอนนี้
นะลองเอาเลือกมันๆนี่ก็สักอันดิ
ญาติโยมที่จะมารับวัตถุมงคลเขาแจกหมดแล้วเนาะ
องค์ใช่ไหม นี่แหละ
ถ้าหมดแล้วลูกเณรจะได้เก็บนะ
บรรยากาศ โรงเรียนบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยที่ อำเภอกำแพงแสน จังหวัด นครปฐมนะครับ วันนี้มา ร่วมงาน อธิษฐานสิทธิ์ พระ สำหรับ จัด สร้างหาทุน โรงเรียนหอสมุด โรงเรียนบาลีเถรวาทหรือว่าหอพระไตรปิฎก เสร็จสิ้นแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับ
สาธุเด้ออันว่ากายานี้ให้มีแต่ความสุขสัพพทุกข์แนวใดให้หลีกหนีไกลเว้น เข็นขวงขันโพยภัยพญาทางยามากลางกวมไว้ให้ไกลข้างห่างคิงลิงนั้นเด้อเจ้าผู้ลิงเบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำคงใหญ่ทาลาให้กายาสุ่มเย็นขอเข็นให้จอยพาสัตว์ลอยในน้ำ ใน